ชวนคุณพ่อคุณแม่มาเช็คพัฒนาการลูกน้อยกัน แบบไหนที่เรียกว่าอาจผิดปกติควรปรึกษาแพทย์ดูได้ในคลิปนี้เลย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง หรือคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างนี้เลยนะคะ พัฒนาการทารกตามวัยควรเป็นยังไง ช้าได้แค่ไหน มาดูกันค่ะ หนึ่ง สอง เดือนแล้ว คอต้องแข็ง การชันคอคือพัฒนาการก้าวแรกสำหรับทารก หากยังชันคอไม่ได้ ก็จะไม่สามารถมีพัฒนาการร่างกายด้านอื่นๆที่ตามมาได้ ในวัยสองเดือน ลูกต้องคอแข็ง ไม่เอียงไปมา ไม่ต้องจับประคอง หรือชันคอขึ้นได้เมื่อนอนคว่ำท้องแนบกับพื้น และลูกจะเริ่มตั้งคอได้เมื่อเข้าสู่อายุ สามถึงสี่ เดือนค่ะ ข้อสอง วัย สามถึงสี่ เดือนแล้วต้องใช้มือหยิบจับได้ ทารกจะมีปฏิกิริยาสะท้อนกลับอย่างการกำมือเมื่อคุณแม่แตะบริเวณฝ่ามือของลูกเมื่อวัย สองถึงสาม เดือน และจะมีพัฒนาการกล้ามเนื้อมือมากขึ้น จนหยิบสิ่งของหยิบของเล่นได้ในวัย สามถึงสี่ เดือนค่ะ หากไม่คว้าหยิบเลย หรือว่าหยิบแล้วหล่นตลอด ไม่มีแรง หรือว่ากำมือเอาไว้ตลอดเวลา ควรพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญค่ะ ข้อสาม วัยเก้าเดือนแล้วต้องนั่งเองได้ การนั่งเป็นพื้นฐานไปสู่การยืนและเดิน หากลูกยังยันตัวเองเพื่อนั่งไม่ได้ อาจเกิดจากปัญหากล้ามเนื้อมัดใหญ่ไม่แข็งแรง โดยลูกจะเริ่มยันตัวขึ้นนั่งได้เมื่อวัยหกเดือน โดยจะใช้มือพยุงตัวเองในช่วงแรก หลังจากนั้นจะเริ่มนั่งได้เองโดยไม่ล้ม ข้อสี่ วัยสิบสองเดือนแล้วต้องยืนได้ ในวัย เจ็ดถึงเก้า เดือน ควรที่จะสามารถดึงตัวเองให้ลุกมายืนได้ และในวัยสิบเดือนควรลุกนั่งเอง เกาะยืนได้อย่างมั่นคงมากขึ้น เริ่มเดินเตาะแตะหรือว่าปีนป่ายไปมาได้ ดังนั้นในวัยสิบสองเดือนควรจะต้องยืนได้เองแล้วล่ะค่ะ ห้า สิบแปด เดือนแล้วต้องเดินได้ ทารกจะเริ่มเดินได้ในช่วง เก้าถึงสิบห้า เดือนค่ะ ดังนั้นในวัย สิบแปด เดือนหรือว่า หนึ่งขวบครึ่ง ควรที่จะเดินได้แล้ว หากยังไม่สามารถเกาะยืน ดึงตัวหรือว่าเด้งขึ้นมาได้ ไม่มีพัฒนาการนำไปสู่การเดินเลย ถือว่ามีปัญหาเรื่องการใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ ต้องปรึกษาคุณหมอด่วนเลยค่ะ ดังนั้นการเสริมสร้างพัฒนาการร่างกายให้แข็งแรงจึงเป็นสิ่งสำคัญ ช่วยให้ลูกมีพัฒนาการก้าวต่อไปอย่างมั่นคงนั่นเองค่ะ เสริมพัฒนาการสมวัยให้ลูกโตสดใสแข็งแรง ไม่อยากพลาดความรู้ใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe ช่องเด็กทารก Everything เอาไว้นะคะคุณแม่